นี่ครับมาชมผลงานครับพี่น้อง ได้ หนึ่งตะกร้า หนึ่งกระต้ากับหนึ่งถุงยาง ก็ประมาณหกโลครับพี่น้องหกโลหรือเจ็ดโลประมาณนี้แหละ อันนี้
ติดตามไก่แล้ว
นี่ถุงยาง อันนี้ก็ตะกร้า
มึงดอกเห็ด
โชว์หน่อยโชว์หน่อย มีทั้งละโงกขาวละโงกเหลืองครับพี่น้องอันนี้ละโงกขาว อันนี้ละโงกขาว ละโงก
มึงไข่มัน
ละโงกเหลือง อันนี้ไข่โลมันไข่เห็ดละโงก
หกเหลียงดอกหน่อย
เอออันนี้ละโงกละโงกเหลืองละโงกเหลืองก็จะหลายครับพี่น้อง ละโงกขาวก็บ่ค่อยหลายปานใด นี่อันนี้ก็ละโงกขาว ละโงกเหลือง
หกเหลียงมันดอกน้อย
อืม แต่ละโงกเหลืองนี่สวยงามนะ โงกเหลือง ละโงกเหลืองสวยงามไปเด้ละโงกเหลืองพี่ พี่ อืมนี่ ละโงกเหลือง
เหลียงดอกน้อย
ครับผลงานวันนี้ครับพี่น้องผลงานวันนี้ครับพี่น้องผลงานผลงาน อันนี้
มุน
อันนั้นขาอันโอ้พูดพูดเอามาแต่พูด อันเนี่ย ขาเห็ดละโงกยักษ์มันโลนแล้ว เห็ดละโงกยักษ์ที่ลงไปในคลิป ไปย้อนเบิ่งเด้อครับเด้อเห็ดละโงกยักษ์ อันนี้ขามันโลนลงแล้วเพี่ อุ่น อืม ไงครับครับ เอาใส่นาเด้อเอาใส่นา
บัว
<laughs> นี่
พอแล้วไป
อันนั้นดอกอันนี้ขา แยกชิ้นส่วนกันแล้วอืม เห็ดละโงกยักษ์ เอาล่างเลย ล่างเลย
ล้างแล้วค่ะ
เห็ดระโงกครับเห็ดระโงกผลงานวันนี้นะครับที่ว่า สอบผ่านอยู่สอบผ่านอยู่พี่น้อง สอบผ่านอยู่มื้อนี้สอบผ่านอยู่ เมื่อวานเขาเจ้าไปเอามาคนละหกโลเอออันนี้สองคนก็สิได้อยู่ หกโลหรือเจ็ดโลประมาณ บางคนก็ได้หลายกว่านี้ครับบางคนก็ได้ซ่าบักใหญ่
ตะกร้าผ่า
อืมตะกร้าผาน่าจะประมาณสิบโลเนาะ แต่บ่สิบกับแปด เจ็ดแปดโล
เพราะว่าเขาคัดเอาแต่จุ่มๆเขาบ่เอาบาน
อืม บางคนเขาเอาบ่เอาบานได้เอาแต่จุ่มอย่างเดียว
เขาบ่หาขาย
อืม อันนี้เราหามากินครับไม่ได้หามาขาย เขาหาขายเขาเอาแต่จุ่มๆอย่างเดียว บานเขาไม่เอา ครับเห็ดระโงกครับเห็ดระโงก ในถุงพุ่นน่ะเป็นเห็ดกอ เห็ดกอบ่ได้เอามาเบิ่ง เลือกเห็ดกอมาเบิ่งดู เห็ดกอเห็ดกอ
มาเลย
อันนี้เห็ดนาแล ในถุงยางมันก็จะเป็นเห็ดรวมเยอะ นี่เห็ดรวม ยังไม่ได้คัดแยกเห็ดเผิ่งก็มีด้วยครับพี่น้อง เอาเห็ดเผิ่งมาเบิ่งดูพุ่น เห็ดเผิ่ง เออนะ อันนั้นเห็ด
เผิงยัง
โอ้โหเผิ่งหยังละ
ถามดู
ฮะ เออ
หักแล้ว เผิงขมหรือเปล่า
อันนี้เห็ดเผิ่งหยังครับพี่น้องเห็ดเผิ่งหยังนี่ ใครรู้จักบ้างเห็ดเผิ่งหยังนี่ เนี่ยดอกเห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งหยังน้อนี่ขาออกสีนี่ ออกสีม่วงๆหื
เผิงขม
ขมอยู่ติเผิ่งขมติโอ้ยเป็นขมเอาฟาดเข้าปากคนนั้นสัน <laughs> กันเห็ดเผิ่งขม
เขากินกันอยู่ด้วยนะแต่ว่าเขาบ่กิน
อืม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับที่รับชม